คือบ่ยืนดีดี
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมาพบกับสาวภูไทยยายเตื่อยคือเก่านะพี่น้องเนาะยายเตื่อยจ้าพี่น้องนะคะเนาะอ่าบางคนกับห้องยายเตือนมั่งนะคะเนาะยายเตื่อยกับจะชี้แนะในคลิปนี้เลยนะคะ เรียกสั้นๆง่ายๆนะคะกับชื่ออ่าของยายเตื่อยนะคะเนาะห้องว่าเตื่อยพี่น้องยอยักษ์อยู่ไทยนะคะเนาะหลายคนกับหลายอ่าเอิ้นพิษเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเข้ามาชี้แนะนะคะเนาะว่ามื้อนี้ยายเตื่อยกะ อ่ามีคลิปดีๆ มาฝากพี่น้องนะคะ หรือว่าเทคนิคดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องหรือมาตอนกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเทคนิคนี้ยายเตื่อยจะมาอ่าแนะแนวทางให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ในการกรีดยางหน้าต่ำเนาะพี่น้องเนาะกรีดยางหน้าต่ำเฮาสินั่งแบบใดสิเลี้ยวอ่าโตจังใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าต่ำบางคนก็นั่งเลียดแบบนี้พี่น้อง บางคนก็นั่งแบบนี้กรีดนะคะเนาะบางคนก็คุกหัวเข่ากรีด แบบเนี้ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าดิเจกับสีมาแนะแนวทางให้นะคะคือคือการอ่านั่งกรีดยางหน้าต่ำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮาสิกรีดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันต่ำลงต่ำลงแอวก็สิเจ็บเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวโตก็สิยาก
เอาเหมือนขอหวยหรือเปล่า
นะคะ แล้วก็อันเฮาก็สิมาไอ้ชมนะคะ เทคนิคที่ยายเตื่อยสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อยู่ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายเตื่อยตอกคอกันพี่น้อง
เบา
กล้องอะอย่าเผาจับ ลุ่มหลายเนาะพี่น้องเนาะ การนั่งกรีดยางพาราเขาเป็นไม่ยิ่งเนาะพี่น้องก็สิงะขางะแข้งในจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอานะคะขอให้กล้องจับขาเด้อพี่น้อง แล้วก็การเอี่ยวโต ชัดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งการปักมีดนำภาพในมุมกว้างเนาะพี่น้อง นะคะ การจับมีดคือกันได้พี่น้องนะคะ จับแบบนี้หน้าต่ำเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยการจับมีดพี่น้องในสไตล์ของยายเตื่อยนะคะเนาะจับมีดอีหลีอหลอนะคะหน้าต่ำของยายเตื่อยนะคะเนาะปักลงพี่น้อง งัดขึ้นนะคะเนาะ ขาเฮาเนาะพี่น้อง หัวเข่าเฮาก็จะตั้งแบบนี้เนาะเขาส่ง จะใส่แห้งหมองนี้นะคะเนาะ แถวตีนแถวเท้านี่เนาะพี่น้องขอโทษหลายๆเนาะค่ะเนาะ แถวเท้าเฮาเนี่ยค่ะเนาะ แล้วก็หัวเข่าตอนแรกตั้งเนาะพี่น้อง ก้มแล้วก็กรีดแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ขยับมายกพยายามยกหัวเข่าแล้วก็คอแข้งเนาะพี่น้องเนาะ ดึงพี่น้องงัดคือเก่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ข้างขวาเฮาเนาะพี่น้องตั้งลง ศอกเฮากับไปในองศา ออกข้างพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องนะคะเนาะ แห้งเฮาที่เวลาเฮาเลี้ยวอ่าในในการกรีดยางหน้าต่ำเนาะพี่น้องแห้งเฮานะคะเนาะมันสิมาลงพี่พี่น้องมาลงข้างขาเนาะค่ะแล้วก็หัวเข่ามันบ่ลงแอวเนาะพี่น้องมันก็สิบ่เฮ็ดให้เฮาเจ็บแอวนะคะกรีดยางง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะคะเนาะอ่า save อ่าการเจ็บแอวปวดหลังพี่น้อง น้ำยางก็สิออกดีนะคะนี่ได้เตื้อยกรีดซ่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายางหน้าต่ำปกติแล้วยางสิออกหลายพี่น้อง อ่าหน้าต่ำนี่ยางเริ่มไหลเนาะพี่น้องบ่แม่นเริ่มไหลละไหลแล้วก็ออกหลายพี่น้องยายเตื่อยกรีดซ่ามันก็เลยหนาหน้ายางก็เลย อาบหน้าเนาะพี่น้องเนาะอาบมีดพี่น้อง ปกติแล้วกรีดยางพาราห้ามอาบหน้าอาบมีดนะคะเนาะเฝ้ากรีดเฝ้าดึงมีดให้ท่านนำยางไหลเนาะพี่น้องเนาะ มายายเตือยอย่าพากรีดหน้าสูงอีกสัก คลิปเนาะพี่น้องอีกสักเทคนิคเนาะ มีไทส้มพี่น้องมีเทคนิคหยังดอกค่ะเนาะก่อนปิดท้ายคลิปเนาะพี่น้อง ยายเตือยปิดท้ายคลิปกับหน้ายางหน้าสูงเนาะค่ะเนาะ ก็คือที่ผ่านมาเลยพี่น้องนะคะกรีดยางหน้าสูงเนาะ มันกรีดง่ายอยู่แล้วยางหน้าสูงเนาะพี่น้อง ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตยกับมีเทคนิคดีๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่ายายเตยกับผู้ใดที่เขามาชมคลิปนี้แล้วนะคะย้ำแล้วย้ำอีกนะคะอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่า อ่ายายเตยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องนะคะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปอย่าอย่าพลาดเด้อพี่น้องนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายค่ะ